กี้นะคะหลังจากที่หยุดคลิปไปหมา มันวิ่งไล่จับกัน
อยากขอซื้อบุหรี่หรือว่า
ท้องแม่ ท้องคือป่องท้อง กินอย่างมากคือ
วิ่งไล่จับกันอีกไหมหรือว่าจะหย่องกัน วิ่งไล่จับกันอีกไหมหรือว่า จะกัดกัน
ไป
ตอนนี้ลินลาไปทำธุระนะคะ
ทุ่งนา โอ้เสียตัวแล้ว
พ่อ <laughs> มันวิ่งไล่จับกันเหรอ
ไปได้ ว่าเดี๋ยว
ที่ได้มัน4-5 โลเมื่อคืน
<laughs> วิ่งไล่จับสิ Black Black วิ่งไล่จับสิ
เดียวได้เดียวถ้ามันออกเยอะ
ไปกินน้ำ มันเหนื่อยกับการวิ่งไล่จับค่ะ
ใช่
วิ่งไล่จับไหม <laughs> ค่ะตอนนี้พ่อกำลังจะปิดร้านนะคะ ไปกันนะ ไปวิ่งไล่จับกันนะ
ที่ไปยังบอกว่ากลางค่ำกลางคืนมาอยู่ให้อยู่บ้าน
จะไปไหน
ไปดูเนี่ย
แต่ว่าระยะทางที่มันวิ่งไล่จับกันเมื่อกี้ แบบ เอาขาขึ้นดีที่สุดค่ะ แม็กบ็อกมานี่นะ
เนี่ยเตรียมของเนี่ยมันจะออกไปนี่
<laughs> พ่อ
เขียนอะไร เขียนแอ โอ้ยไปแล้วเอา อย่าบอก
เอาเมียแม่
ย่าสิกลับอันนั้นย่าสิไปนอนพูนบ่เนี่ย
เกี่ยวในเพลง
บ๊ายบายบ๊ายบายเจ้าหมาเจ้าหมาบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนเร็ว บ๊ายบายค่ะ
ยัง